นี่คือประเพณีลอยกระทง เทศกาลที่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติต่างเฝ้ารอคอยด้วยหัวใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังเหตุผลว่าทำไมชาวต่างชาติถึงตกหลุมรักเทศกาลการลอยกระทงของไทย เรามาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับงานเทศกาลลอยกระทงปีนี้ของไทยกันก่อนดีกว่านะคะ งานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน รวมทั้งหมดแล้ว สิบ วัน สิบ คืน บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ยังคงเป็นหมุดหมายสำคัญของการท่องเที่ยว ตลอดช่วงเวลา แปด วันที่ผ่านมา มีประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ ต่างเดินทางมาเที่ยวชมในงานนับแสนคนเลยนะคะ แม้ว่าจะมีการปรับรูปแบบให้เหมาะกับช่วงเทศกาลการถวายความอาลัย แต่ยังคงกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของงาน เช่น การแสดงแสงสีเสียง สุโขทัย Light and Sound และการแสดงโขน การแสดงละคร รวมทั้งยังมีตลาดแลกเบี้ย ตลาดโบราณ ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างชื่นชอบมากๆ เพราะได้สัมผัสบรรยากาศไทยแบบย้อนยุค พร้อมกับได้ทานอาหารพื้นถิ่นมากมายแต่จะเน้นการแสดงวัฒนธรรมอันงดงาม ตามคุณค่าวิถีแบบไทย เพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความรำลึก ซึ่งถือว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งงานลอยกระทงในปีนี้เน้นกิจกรรมการสืบสานประเพณีไทย ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างได้ร่วมกิจกรรมลอยกระทง แต่งกายชุดไทย เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และมีการปรับรูปแบบของกิจกรรมได้อย่างลงตัวเลยนะคะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจากหลายประเทศบอกว่า เพราะที่นี่เราไม่ใช่แค่ลอยกระทง แต่เราได้ปล่อยใจไปพร้อมกัน มีความอบอุ่นแบบไทยๆที่เรียบง่ายแต่จริงใจ นั่นคือสิ่งที่ชาวต่างชาติสัมผัสได้ และการลอยกระทงไม่ใช่แค่กิจกรรมนะคะ แต่เป็นพิธีกรรม เป็นประเพณี และเป็นประวัติศาสตร์ของไทย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบางคนได้บอกว่า ช่วงเวลาในการได้ลอยกระทงนั้น ได้สร้างความสุขให้กับพวกเขา แม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่ใหญ่โต แสงเทียนเล็กๆที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ สำหรับหลายคนสร้างความตระการตาและความอบอุ่นที่เสียงดนตรีดังๆ แต่ความเรียบง่ายก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เราไปรับชมคลิปเพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะคะ มาเราไปรับฟังคอมเมนต์จากชาวต่างชาติเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเทศกาลการลอยกระทงของไทย และทำไมพวกเขาถึงตกหลุมรักเทศกาลนี้กันค่ะ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะคะ ได้บอกไว้ว่าการลอยกระทงที่ไทยมันมหัศจรรย์ มันจะเป็นช่วงเวลาอันโศกเศร้าในการไว้ทุกข์ แสงไฟอ่อนๆบนผิวน้ำ บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเคารพ มันก็ยังคงสนุกมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ในฐานะนักท่องเที่ยวนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้มาลอยกระทงที่ไทย การลอยกระทงรู้สึกเหมือนการเยียวยาจิตใจได้เหมือนกันนะ ขอบคุณที่แบ่งปันวัฒนธรรมประเพณีอันสวยงามให้กับชาวต่างชาติอย่างฉัน ขอบคุณจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า เรียบง่าย แต่ตระการตา บรรยากาศดีมากๆ การลอยกระทงเท่ากับสันติภาพและความสนุก ฉันมาลอยกระทงที่อยุธยา คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าฉันชอบการลอยกระทง ปีนี้ฉันลอยกระทงโดยใช้ขนมปัง มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สนุกกับการได้ทำกิจกรรมกับคนในท้องถิ่น เป็นวัฒนธรรมที่เรียบๆ แต่มีความลึกซึ้ง เปล่งประกายมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า เทศกาลนี้ยังมีชีวิตชีวา ไทยรักษาวัฒนธรรมได้ดีมากๆเลย ลอยคำอธิษฐานใต้แสงพระจันทร์เต็มดวง ช่างเป็นบรรยากาศที่แสนโรแมนติก มันดีมากๆเลยนะ ด้วยความเคารพคอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันอยากไปเทศกาลยี่เป็งที่จังหวัดเชียงใหม่ ผสมการลอยกระทงกับการปล่อยโคมลอย มันคงจะสวยสุดๆไปเลย โคมลอยแห่งความหวัง แทบจะรอไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า แม้ในปีนี้การจัดเทศกาลลอยกระทงของไทยได้เปลี่ยนรูปแบบไปบ้าง แต่ก็ยังมีความสนุกอยู่นะ การร่วมถวายเทียนและลอยกระทง รู้สึกถึงจิตวิญญาณของคนไทยอันแท้จริง อบอุ่นและยืดหยุ่นคืนนี้สุดยอดมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยส่องแสงนุ่มนวลไปทั่วเลย โทนแห่งการไว้ทุกข์และทำให้ทุกคนได้ใกล้ชิดกันเหมือนเดิม แบ่งปันเรื่องราว เสียงหัวเราะและแสงไฟอันสวยงามไปด้วยกัน คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันเป็นชาวต่างชาติที่นี่ ลอยกระทงในช่วงเวลาอันโศกเศร้า แต่ยังสะท้อนถึงความงามของไทยแบบลืมไม่ลง คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า บรรยากาศริมทะเลเงียบๆที่จังหวัดภูเก็ต การลอยกระทงเป็นเหมือนดวงดาวเลย สุดพิเศษจริงๆ ไทยสุดยอด คอมเมนต์ชาวต่างชาติคนต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า เป็นการผสมระหว่างเทศกาลกับการไว้ทุกข์ได้โอเคเลยนะ เหมือนการลอยความทุกข์ลงในแม่น้ำ ความสุขในแสงอันนุ่มนวล แสงไฟ แสงดาวทุกดวง สวยงามมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าลอยกระทงปี สองพันยี่สิบห้า เต็มไปด้วยความเงียบแต่ลึกซึ้ง รอยยิ้มของคนในท้องถิ่นยังคงมีความรู้สึกแบบนั้น ฉันดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งในฐานะนักท่องเที่ยว และรับการต้อนรับแบบไทยแท้ รู้สึกประทับใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ตื่นเต้นนิดหน่อยนะ แต่มันสนุกมาก ลอยคำอธิษฐานลงไป หวังว่าฉันจะประสบความสำเร็จตามคำอธิษฐาน คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าฉันมาจากออสเตรเลีย การลอยกระทงนี่มันเรียบง่ายแต่สัมผัสใจมากๆ แสงบนน้ำเท่ากับการบำบัด ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น คอมเมนต์ชาวต่างชาติคนต่อมานะคะ ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า รักโลกลอยกระทงที่ย่อยสลายได้ สนุกและรักโลกไปด้วยกันฉันเห็นคนไทยไว้ทุกข์โดยการแต่งชุดดำ แต่ยังคงมาร่วมกิจกรรมที่เป็นประเพณีแบบนี้ ดูแล้วสวยงามมากๆ เพิ่มความเป็นหนึ่งเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันอยากเข้าร่วมคลาส การทำกระทงหรืออะไรสักอย่าง วัฒนธรรมไทยจะเยียวยาจิตใจ ฉันอยากลองทำจริงๆนะ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า การลอยกระทงเหมือนกับการรำลึกถึงความหลังในอดีตของไทย เหมือนบทกวี ฝูงชน ความสงบ ความเงียบ ความเคารพ ผสมกันอย่างได้ลงตัว ไทยจงเป็นแรงบันดาลใจต่อไป คอมเมนต์ชาวต่างชาติคนต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า แม้ว่าตอนนี้ประเทศไทยจะมีการไว้ทุกข์ เทศกาลการลอยกระทงยังคงเปล่งประกาย คำอธิษฐาน สันติ ลอยไป รู้สึกว้าวมาก มันสวยจริงๆนะ ตระการตามากๆ และคอมเมนต์สุดท้ายจากชาวต่างชาตินะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันเป็นชาวอังกฤษแต่อาศัยอยู่ที่นี่ประเทศไทย ความสุขแบบเรียบง่ายของเทศกาลนี้ ท่ามกลางความโศกเศร้า มันช่างลึกซึ้งจริงๆ ฉันดีใจนะที่ได้ร่วมลอยกระทงกับคนไทย ก็จบแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์จากชาวต่างชาติ เกี่ยวกับเทศกาลการลอยกระทงของประเทศไทย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ